ทุกคน ปลูกไว้กินด้ามต้นช่องต้นก็เป็นหน่วยดกดก แล้วก็ต้องเพื่อนทุกคน เมื่อนี้ใหญ่นงมาห่อฝรั่ง ห่อฝรั่งจ้ะ ใครจะเข้ามาชมก็มาได้เด้อ ผู้ใดบ่มาตอนนี้ก็สำหรับมื้อนี้ใหญ่นงกะสิข้อ ลาลงเด้อ สำหรับผู้ใดเข้ามาชมมื้อนี้ก็ขอขอบคุณได้หลาย ใครจะเข้ามาชมก็มาได้เด้อ ผู้ใดบ่มาตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ดีไม่มีฝน ยายนงก็เลยได้ออกมาไล่อยู่กลางทงกลางท่าใน กันทุกคน เลี้ยงเยอะ ก็สิบ่มาเลี้ยงลูกก็สิบ่สมบูรณ์ ต้องรูดใบออกการ อ๋อ ไม่ได้ลงทุนยังมากมายจ้า แดดลมหลมตกแล้วก็ออกมาบองหันก็ฮ้อน เด็ดใบก็ลูดใบออก รูดใบให้มันมาเลี้ยง ก็ประหยัดไปอีกบ่ได้ซื้อ ยายนงก็เสียมาตากแดดไว้สะก่อน ตากไว้แห้งแล้วก็ นี่จ้า สวัสดีจ้าเพี้ยนเพี้ยนทุกคน อากาศดีจังเลยจ้า แดดหักโอ้ แดดหักกว่าเสา โอ้ยายนองขึ้น พอดี มาเที่ยวสม เที่ยวสมหอฝรั่งจ้า ผู้เก่งๆก็ ดีไปผู้ใดปกเก่งก็สู้ไปหอฝรั่งแล้วมั้งเนี่ย หอฝรั่ง พันจินจูจ้าลูกใหญ่ ย้อนหลังให้หน่อยจ้า สำหรับเพื่อนๆทุกคน ขอเวลาสักชั่วโมงหนึ่งจ้าวันนี้ ยังก็ได้สู้เนาะพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ทำอะไรก็สู้ หรือห่อบักสีดา อากาศร้อนพี่น้อง เด็ดใบก็ลูดใบออก ลูดใบให้มาเลี้ยง ขอบคุณมากๆจ้า ยังก็ได้สู้เนาะพี่น้องเพื่อนๆทุกคน ทำอะไรก็สู้ ใหญ่เลยจ้าก็ได้เอาหิมไป เข้ามาเยอะ เราต้องเรียนรู้จ้าห่อฝรั่งแล้วมั้งเนี่ย ห่อฝรั่ง พันจินจูจ้าลูกใหญ่จากสวนแม่นงนาค นี่มื้อนี้บรรยากาศก็ดีเก่งเพี้ยนๆทั้งหลาย